สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Bellys Healthy Bellys เพื่อนสุขภาพนะคะรายการที่มีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเพื่อนๆทุกๆวันโดยบอสรุ่งเบลลีสรุ่งอรุณมงคลเดชค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรายังคงอยู่ในเรื่องของน้ำตาลค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะพบว่าหลังจากที่เราลองปรับพฤติกรรมในการลดน้ำตาลแล้วเนี่ยนะคะแล้วเราจะพบเลยค่ะว่าถ้าเราลดน้ำตาลลงเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์มันจะเกิดแปด แปดสิ่งดีๆเหล่านี้ค่ะนั่นก็คือหัวข้อในวันนี้นะคะก็คือแปดสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะเพียงแค่เราลดน้ำตาลหนึ่งสัปดาห์ค่ะสิ่งดีข้อแรกนะคะที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆก็คือว่าเราจะเลิกติดหวานค่ะเพื่อนๆนะคะดังนั้นเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์จากนี้ไปเพื่อนๆลองฝึกให้ได้หกพฤติกรรมที่เราพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะแล้วเราก็จะพบว่าแค่หนึ่งสัปดาห์เราจะเลิกติดหวานค่ะนะคะแล้วก็สิ่งดีๆสิ่งต่อไปสิ่งที่สองก็คือลมหายใจของเราจะสดชื่นขึ้นค่ะเราพบว่าคนที่ทานน้ำตาลเป็นประจำเนี่ยลมหายใจก็จะมีกลิ่นค่ะเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันเข้าไปในช่องปากแล้วมันจุลินทรีย์นะคะมันจะกินแล้วก็ทำให้เรามีกลิ่นปากดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ติดหวานเนี่ยนะคะเราก็จะมีลมหายใจที่สดชื่นเป็นสิ่งดีๆข้อที่สองค่ะและสิ่งที่ดีข้อที่สามที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราเพียงแค่ ลดน้ำตาลลงหนึ่งสัปดาห์นะคะเพื่อนๆก็คือสมองจะแจ่มใสค่ะเราจะพบว่าสมองเราจะโล่งขึ้นปลอดโปร่งขึ้นนะคะแล้วเราก็จะสดชื่นขึ้นค่ะเพื่อนๆนะคะและสิ่งดีๆสิ่งต่อไปก็คือเราจะห่างไกลอัลไซเมอร์ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าสารสื่อประสาทของเรา บี ดี เอ็น เอฟ เนี่ยซึ่งเป็นสารสื่อประสาทในสมองเนี่ยจะไม่ถูกเกาะติดโดยโดยน้ำตาลค่ะดังนั้นเนี่ยนะคะเพื่อนๆเราก็จะห่างไกลอัลไซเมอร์อันนี้เป็นข้อที่ลุงชอบมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็จะฝึกในการที่จะต้องเอ่อลดน้ำตาลลงเช่นเดียวกันนะคะ สิ่งดีๆข้อที่ห้านะคะก็คือเราจะมีผิวพรรณที่อ่อนเยาว์ค่ะเพื่อนๆคะเพราะว่าถ้าหากเราบริโภคน้ำตาลเป็นประจำสิ่งแรกที่เราจะพบก็คือว่าผิวมันจะเหี่ยวย่นได้ง่ายค่ะเพราะว่าตัวโมเลกุลของน้ำตาลเนี่ยค่ะเขาจะไปจับกับโปรตีนในผิวของเราก็จะเกิดการเหี่ยวย่นค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้หญิงต้องการดังนั้นนะคะคนที่ไม่ทานหวานเนี่ยผิวก็จะดีค่ะนะคะและสิ่งดีๆข้อที่หกก็คือจะดีต่อหัวใจค่ะเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยเขาจะแปรเปลี่ยนถ้าเราทานมากเกินไปเนี่ยเขาจะแปรเปลี่ยนสะสมเป็นไขมันนะคะแล้วก็จะส่งผลอีกอันนึงก็คือมันจะทำให้เป็นเกิดเป็นถ้ามากเกินไปก็ไขมันอุดตันเส้นเลือดซึ่งอันนี้ก็จะทำให้หัวใจเราทำงานหนักค่ะแล้วก็อาจจะอุดตันหัวใจด้วยดังนั้นนะคะตรงนี้เนี่ยมันก็จะดีต่อหัวใจทำให้หัวใจเราแข็งแรงค่ะเพื่อนๆนะคะและสิ่งดีๆข้อต่อไปข้อที่เจ็ดก็คือเขาจะช่วยลดคอเลสเตอรอลค่ะถ้าเรา แค่ลดน้ำตาลลงหนึ่งสัปดาห์เนี่ยคอเลสเตอรอลเราก็จะลดลงได้ค่ะเพื่อนๆดังนั้นนะคะลองฝึกในการที่จะรับประทานหวานให้น้อยลงลดน้ำตาลลงนะคะไม่ว่าจะเป็นจากแป้งหรือจากอะไรก็ตามที่เรารับประทานเข้าไปนะคะอันที่แปดสิ่งดีๆข้อสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นกับเราที่รุ่งชอบมากๆเลยค่ะนั่นก็คือเราจะอารมณ์ดีขึ้นค่ะเพื่อนๆนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆน้ำตาลเนี่ยมันเหมือนยาพิษค่ะเพื่อนๆเวลาเรารับประทานเข้าไปเขาเหมือนยาเสพติดพอเราไม่ทานไม่ได้ทานเนี่ยเราก็จะหงุดหงิดค่ะดังนั้นเนี่ยนะคะพอเราไม่ติดน้ำตาลเลิกติดหวานแล้วเราจะพบว่าเราจะกลายเป็นคนที่อารมณ์ดีขึ้นแน่นอนค่ะดังนั้นนะคะแปดสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเนี่ย เพียงแค่เราลดน้ำตาลลงหนึ่งสัปดาห์นะคะก็จะพบว่าอันนี้โอ้เป็นแปดสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับเราเลยเพื่อนๆก็ลองดูนะคะลองดูสำหรับสัปดาห์นี้ดูนะคะแล้วเราก็มาพบกันใหม่ในข้อมูลสาระดีๆนะคะสำหรับรายการ Bellys Healthy ถ้าเพื่อนๆคิดว่าข้อมูลที่เรานำมามีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดข้อมูลดีๆนะคะสำหรับวันนี้รายการของเรา Bellys Healthy Bellys เพื่อนสุขภาพขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ